สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำของขวัญปีใหม่นะคะ จากขนมไทยกันแบบง่ายๆค่ะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ วันนี้ก็จะมาทำเค้กขนมชั้นกันนะคะ ส่วนดอกไม้นี่ก็จะเป็นส่วนของที่เราจะเอามาแต่งหน้าเค้กกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ส่วนผสมของเค้กขนมชั้นอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆค่ะ ตอนนี้ก็จะนึ่งตัวเค้กไว้ก่อนนะคะ วิธีทำขนมชั้นพี่เคยลงคลิปไปแล้วนะคะ ถ้าใครอยากดูละเอียดก็กลับไปดูคลิปเก่าได้ค่ะ ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเองนะคะ ขนาดของเค้กก็จะประมาณหนึ่งปอนด์ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นพิมพ์กุหลาบนะคะ แล้วก็เป็นพิมพ์ใบไม้ค่ะ สำหรับสีก็เอาตามชอบนะคะ วันนี้พี่จะใช้เป็นสีใบเตยแล้วก็อัญชันค่ะ วิธีแต่งหน้าเค้กก็ง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ เค้กอันนี้เย็นเรียบร้อยนะคะ เค้กขนมชั้นใบเตยค่ะ หนึ่งปอนด์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถาดรองนะคะ มีฝาครอบแบบนี้ค่ะ ป้ายสวัสดีปีใหม่นะคะ แล้วก็มีริบบิ้นต่างๆค่ะ ที่เราต้องเตรียมไว้นะคะ ริบบิ้นก็เอาไว้สำหรับใส่กล่องนะคะ ติดข้างนอกกล่องค่ะ นี่นะคะ ของพี่ก็จะมีทั้งกล่องนะคะ แล้วก็จะเป็นถาดใส่เค้กมีฝาครอบนะคะ นี่ส่วนของดอกไม้ที่แต่งหน้าค่ะ ทุกอย่างต้องเย็นหมดนะคะ เวลาแคะออกก็ง่ายๆค่ะ คว่ำลงแบบนี้นะคะ ตัดพลาสติกกลมๆนะคะ วางก่อนค่ะ แล้วก็คว่ำลงแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนการแต่งหน้าเค้กก็ง่ายๆนะคะ พิมพ์กุหลาบค่ะ ที่เราใส่ขนมชั้นไปเรียบร้อยนะคะ สีก็เอาตามชอบค่ะ จะใส่กี่ดอกก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ ของพี่จะใช้ประมาณสามดอกนะคะ แล้วก็มีใบค่ะ ใบถ้าใครไม่ต้องการให้หนาก็ใส่นิดเดียวก็ได้นะคะ ครึ่งเดียวก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เราก็แต่งประมาณนี้ค่ะ ปักป้ายสวัสดีปีใหม่ลงไปนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ของขวัญปีใหม่แบบง่ายๆนะคะ สามารถทำเองได้ที่บ้านเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาออกไปซื้อหาข้างนอกนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้สิ้นปีนะคะ เราต้องเตรียมของขวัญปีใหม่ค่ะ ทยอยเตรียมไปเรื่อยๆนะคะ แจกไปเรื่อยๆค่ะ พอถึงสิ้นปีเราก็สบายนะคะ ไม่ต้องมายุ่งยากทีเดียวค่ะ เพื่อนๆคนไหนอยากทำของขวัญปีใหม่ให้เพื่อนบ้านนะคะ สามารถนำวิธีนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ สีสันสวยงามอร่อยด้วยค่ะ ที่สำคัญถูกใจทั้งคนทำและก็คนรับนะคะ เพื่อนๆดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ